ผู้ชายวัยทอง
มีจริงหรือเปล่า
ผู้หญิงมีวัยทองแล้วผู้ชายมีไหม มีเหมือนกันจ้ะนะ แต่ทีนี้ความยากก็คือว่าผู้ชายไม่มีประจำเดือน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าวัยทองมาเมื่อไหร่ เรามาดูกันว่าผู้ชายวัยทองอาการเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือว่าจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีกำลังวังชาเท่าไหร่ จากที่เคยฟิตปึงปังนะ active ทุกอย่างนะ จะรู้สึกอาจจะเฉื่อยชา ความมั่นใจในตัวเองก็จะลดลงนะ จากการที่เคยห้าวเคยอะไรก็จะลดลงกว่าเดิมเยอะเลย ถัดมานะคะก็เป็นอาการทางด้านร่างกายจ้ะ ตัวร่างกายนะก็จะมีความเสื่อมค่ะ ผิวหนังเริ่มคล้อยนะ กล้ามเนื้อก็จะฟีบลงมวลกระดูกค่ะ ก็จะค่อยๆลดลงกว่าเดิม จนกลางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ และสุดท้ายค่ะ สุดท้ายสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศนะ ต้องบอกว่าผู้ชายวัยนี้เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยฮอร์โมนเพศชายลดลง เพราะฉะนั้นอารมณ์ทางเพศลดลงกว่าเดิม นอกจากนี้นะคะนะก็อาจจะมีการฝ่อค่ะ บางคนเนี่ยมีภาวะเรื่องของอัณฑะนะคะ ที่หดฟีบลงกว่าเดิมได้ ซึ่งต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันรบกวนชีวิตประจำวันของเรามากๆ หรือว่ามันเกิดก่อนวัย เช่นเรา ยี่สิบ สามสิบ มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แนะนำมาหาหมอจ้ะ เรามีฮอร์โมนทดแทนให้เหมือนกับของผู้หญิงเลย